สวัสดีครับกทม101ครับ เป็นรายการน้องใหม่ของiheretv ครับ รายการที่จะพาผู้ชมไปเรียนรู้พื้นฐานการใช้ชีวิตในกรุงเทพอย่างมีความสุข บัตรอะไรฮะ ถ่ายทำรายการ อ๋อไม่ได้ถ่ายอันนี้ครับ โดนแล้ว
ประตูสแกนใน MRT อุ่นใจหรือรำคาญใจ ปลอดภัยหรือถ่วงเวลา แล้วตกลงมันสแกนหาอะไรกันแน่
สำหรับทุกคนที่เคยขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ จะต้องผ่านเจ้าสิ่งนี้แน่นอนครับ คือผมข้องใจมานานแล้วครับว่าไอประตูชนิดนี้มันตรวจหาห่าเหวอะไร อาจจะเป็นดราก้อนบอล <laughs> ตรวจจับ อาวุธ ระเบิด
อาวุธ
อาวุธ
มันเป็นแม่เหล็กปะ
หาอาวุธกับระเบิดก็ไม่รู้
นะ
ปืนระเบิดอะไรพวกนี้ละมั้งไม่รู้
ปกติเนี่ยถ้าร่มฉันวางดีๆนะก็ไม่มีเสียงวันไหนที่ร่มมันนอนอยู่เนี่ยมันก็จะมีดัง
พวกอาวุธหรือเปล่าไม่รู้ว่ามันดังเพราะอะไรก็ไม่รู้
ป้าครับ ป้ารู้ป่ะไอ้ที่เขา ตรวจตัวโลหะตรวจอาวุธอะ ประตูดังๆ
ก็มันมีแบบมีโลหะถึงดัง
อ๋อ
เจ้าประตูนี้ก็คือเครื่องสแกนโลหะประเภท Walk Through รุ่น PD 6500i ยี่ห้อ garret เป็นเครื่องสแกนที่มีคุณสมบัติตรวจจับสสารทุกชนิดที่ขึ้นชื่อว่าเป็นโลหะ แต่ทั้งนี้การตรวจพบก็ขึ้นอยู่กับอนุมวลรวมและประเภทของโลหะด้วย อย่างเช่น ถ้าเป็นเหรียญบาทก็จะตรวจพบที่ประมาณ 300 เหรียญ หรือถ้าเป็นทองคำก็จะอยู่ที่ 1 บาทขึ้นไป เครื่องสแกนรุ่นนี้จะมีตัวเซ็นเซอร์ทั้งหมด 36 ตัว โดยจะแบ่งเป็นจุดหลักๆ คือ ศีรษะ ไหล่ เอว หน้าแข้ง เท้า ราคาขายต่อเครื่องจะอยู่ที่เครื่องละ 250,000 บาท ส่วนของต้องห้ามในการโดยสารรถไฟฟ้าใต้ดินได้แก่ อาวุธไม่ว่าจะจริงหรือปลอม ห้ามนำเข้ามา ลูกโป่ง งู นก หนู และวัตถุไวไฟต่างๆ
ไอของในกระเป๋ามันก็มีตั้งหลายอย่าง ผมก็ไม่รู้หรอกว่า เดินผ่านประตูแล้วมันจะดังเพราะอะไร เดี๋ยวผมจะลองให้รู้เลยดีกว่าโน้ตบุ๊ก อุปกรณ์ทำมาหากินของใครหลายๆคนนะ External hard disk ครับ แผงวงจร ทองครับเส้นนี้มูลค่า2 บาท แล้วก็แหวนอีกประมาณ3 สลึงรวมๆแล้วประมาณ3 บาทกว่าๆครับ เซ็กทอยเจอกัน อะไรวะ ครับผมก็รู้กันไปแล้วครับว่า สิ่งของอะไรที่ เดินผ่านเครื่องสแกนทำให้ดัง แล้วก็อะไรที่เดินผ่านเครื่องสแกนแล้วไม่ดัง ถ้าไม่อยากเสียเวลากับการเปิดกระเป๋าครับ ก็เอาสิ่งของที่มันไม่จำเป็นเอาออกจากกระเป๋าครับ จะทำให้ระยะเวลาที่คุณเดินผ่านเครื่องสแกนเนี้ยเร็วขึ้น และที่สำคัญครับ สิ่งของที่เขาห้ามจริงๆ อย่าเอามาเลยครับ
ไม่รำคาญหรอกครับ มันก็ตามระเบียบเขาอะแต่ว่าเราแค่สงสัยว่าถ้าเกิดเรามีกระเป๋าหลายใบแล้วเขาไม่ได้ตรวจแบบละเอียด แต่ว่ามันก็เป็นขอบเขตความส่วนตัวของเจ้าของเขาด้วย
รู้สึกหงุดหงิดไหม
ก็มีบ้างนิดหน่อย
เพราะว่าต้องคอยเปิดกระเป๋าบางทีเรามีหนังสือมีอะไรอย่างงี้
ก็ชินแล้วอะทำจนชินแล้ว ก็ยอมให้เขาตรวจดีกว่าครับ
เวลาเรารีบๆก็นิดนึงเพราะว่ามันต้องมาหยุดเปิดกระเป๋าให้เขาดู แต่ถ้ามีก็ดีนะผมว่าถ้าจะไปตรวจค้นเขานานๆมันก็ไม่ได้
ก็คงเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารนะคะ
บางทีเปิดเขาก็ไม่เห็นจะดู
ก็น่าเบื่อนะ แต่ก็ชินนะเขาไม่ได้ค้นอะไรมาก
ผมโอเคถ้าเกิดผมจะทำตามกฎของเขาอะครับ
จากที่ผมได้เข้าไปคุยกับผู้ใช้บริการ คนกรุงเทพส่วนใหญ่มีทัศนคติที่ค่อนข้างดีครับ พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่สำหรับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับ ผมว่าพวกพี่ๆเขาทำงานได้ดีในระดับหนึ่งเลย คลิปที่ถ่ายมาเนี่ยฮะพี่รปภไม่ได้มีความหละหลวมในการปฏิบัติหน้าที่เลยครับ โดนพี่ๆเขาเพ่งเล็ง โดนวอตามทางทีมงานก็ใช้ความพยายามอย่างมากที่จะเก็บภาพมาให้ได้ ผมขอชื่นชมกับหน้าที่ที่เขารับผิดชอบครับ พี่รปภสุดยอดมาก
หนุ่มรอปภเฝ้ารอรักอยู่ หัวใจยังสู้ แม้ดูเป็นฝันเลือนลา
เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่า พี่เขาจะทำยังไง ถ้าเจอไอ้นี่ฮะ ดังนะเขาเห็นไม่ชัดหรือเปล่าก็ จะเปิดอีกทีเอ้ยมันจะดูแบบเจตนาเกินไป มันไม่เหมือนนะ <laughs> เหมือนป่ะ เหมือนระเบิดป่ะ เหมือนป่ะ ของปลอมของปลอม